บรรยากาศครับออกบนลอยปลากระเตย
แล้วมาตามก่อน
ครับออกจากปากน้ำครับ ไปโน่นแล้วครับเกาะสินไห บรรยากาศครับ ออกจากหลังบ้าน เดี๋ยวก็รู้นกไม่นก วัดดวงกันครับวันนี้หยุดงานด้วย ปล่อยอ้วนปล่อยอ้วน กระเตยกระเตยอ๋อจระเม็ด ตัวแรกครับจะเม็ด
จะละแม่
อ๋อมาแล้วตัวแรก
ตัวหัวใจ
ลูกกระเตยลูกกระเตย
ลุ้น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 
3 ขีด
มันคือกระเตยเจียวอยู่ ตามตัว
เอา สองตัวแรกจะเม็ด เขากระเตยเลย
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับโอ้ปลาไซ นี่กระเตยไซ เย้
โอ้ว้าว เฮ้ยไอ้นี่กูบอกแล้ว
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยว
ตัว
ตัวนิดเดียว3 ขีดนะ4 ขีด
ปลารุ่นนี้หมดเลยก็จะมันมาเกินเลย
อ๋อ
มาแล้ว
อ๋อมาแล้วปลาไซ ดอกโชว์หน่อย นี่
ไอ้
ปลาไซปลาไซ
ไปปัดซ้าย
มาตัวแบบนี้ดิ
นี่ปลาไซครับ
นี่ กระเตยกระเตยไซ
อะไรครับ มาแล้วครับ
โอ้มาอีกตัวแล้วครับโอ้
ปลาไซครับ
โหปลาไซ
ไปครับไปครับ
ไซเกือบใหญ่เลยครับ
ไซใหญ่ครับไซใหญ่
ไซ 8-9 ขีดครับตัวนี้
ไซใหญ่ไอ้พูนมองเลยครับ ไอ้เดี๋ยวก็เอี้ยหลังมามองเลยครับ
มาเลย โอ้มาแล้วครับ
เออ
ยังดี
ไส้จิ๋ว
4 ขีด เนี่ยโน่อ๋อ ปลาจิ๋วปลาจิ๋ว มาตัวขาวเลยครับ
ติดเนี่ยวะ ติด
ตาเพิ่งติดครับมาตัวขาวแจ๋ว ขาวเลย เมือกยังไม่ออกเลย ตัวดิ มัดอวนแล้ว เอาปลาอะไรโอ้ย ไปสิ
ดอก ดอก
ไปสิสิ หมดแล้ว ไป ปล่อยอ้วนปล่อยอ้วน ดูครับน้ำลง ปลาที่ได้ตัวเล็กๆทั้งนั้น ดู
ตัวได้
2 4 6 7 7ตัวครับกระเตย
เออเวียดนามมัน
7ตัว
หนึ่ง
ปลาเล็กหนึ่ง
สอง
มาปลาไซส์ 3-4 ตัว
สาม
ทุนได้กี่ตัวเจ็บแปดตัว
8 ตัว
ทุนมีจมูก
เจ็ด ซื้อ7 เม็ดหนึ่ง
ต่อไป7ตัว เดี๋ยวรอลุ้นน้ำหัวข้ามกัน มาแล้วโอ้ตัวแรก
เฮ้ยมาเลย
ตัวแรกปลาไซส์ตัวไซส์ มาแล้วครับกระเตยตัวแรก
ไม่ได้
มา ปลามาอีกตัว ต่อไปครับตัวที่สอง
นี่อะ
ใช้สักพักอ่ะ
นี่เห็นนะ
ปลาไซส์
มาจากหน้า
ลุงนี้ก็มา
ฮะ
เล่นลุงนี้กัน
ไม่ทำลายตลก
มาแล้ว ปลาลุ้นๆไปเลย โอ้ย ยกน้อยยกน้อยมองไม่เห็นเลย นะ ไปใหญ่ไปใหญ่ อ๋อไปดองยังดีมาอีกตัวนึงยกน้อย มองไม่เห็น
โบครับ
แม่ยกมองไม่เห็นยกขึ้นมา จัมโบ้ครับ ไปดองไปดอง ก็ปลาอีกตัวอ๋อ
โอ้ สองตัวคู่ครับ
เอ้คู่กันเลย ยิ้มก่อน ปลาโอ้ ข้างในก็มียกน้อยยกน้อยมองไม่เห็น นี่ หมดอวนแล้ว จัมโบ้ครับ3ตัวที่3น้ำหัวค่ำ4
สาม
5ปลาไซส์สวยครับน้ำหัวค่ำ6 7 8 9